บอกแอนดูเหม่อไปเลย เหม่อไปนอนได้เลย
เออเหม่อไปเลยเหม่อไปเลย
บอกเหม่อไปนอน
ผมบอกแล้ว
เหม่อไปเลยเหม่อไปเลย
เลยบอกเหม่อไปนอนเลย
พี่มาวินด้วยคนหนึ่งผมบอกไปแล้วผมบอกว่าตั้งมาโคจีไว้ถ้าโดนห่อแป๊บกดดีรั้วก็นอนเอา
อันนี้ออกเริ่มออกนอกเมืองไอเวสตินอยู่นอกเมืองนะ
เจนดีกว่าผมไปนะ
ไม่รู้เขาขึ้นไปพร้อมกันหรือเปล่าน่าจะขึ้นไปเขาหรือเปล่า
ผมจะอยู่ในจุดที่ไม่มีใครคิดไม่มีใครเห็นเราแน่นอน 1,000,000%เอาติด <laughs> เอาไม่ติดละ
ดูเออแล้ว
แต่จักไม่ต้า
ตินพี่ มีหมอมุ่งหน้าไปไหนวะ
อันเนี้ยเพิ่งห่อเลย ไม่ยอมไปนอน
ใครอ่ะ
ตักกันเหรอ
มาจักเหรอ
อืมใช่
ไปดักแลหรือเปล่า
อาจจะโดนดักเลนหรือเปล่า โจดไอจูโจดไอจูหัวเราะโจดไอจูหัวเราะสองคน ไอ้อเล็กกับลักกี้
ผมเห็นมันก็โพสต์ทวิตบ่อยนะ
ว่าตู้มันก็ FC ผมนะมันก็ขำผมนะไม่รู้มันรู้จักผมได้ไง
อะไรนะ
ตอนผมเข้าตู้มาผมก็ตื่นมาผมก็เห็นดวิดอยู่ผมยืนอยู่ตู้เนี่ยยังไม่ได้ออกไปเอาของมันก็ขำผมนะ มัน FC ผมปะ
ไม่รู้อะ
ใช่ใช่มั้ง
แต่คือเราโดนขัดขาสารพัดที่เราจะไปทิ่มกับมันอะ
คือใครวะมันรู้จักกูแต่กูไม่รู้จักมันเนี่ยมันคือใครเนี่ย
มึงมีเนมไงทำไมดังทำไม
เออก็ถูกทำไมมีเนมปืนโอเวอร์
เป็นรักษาเปล่า
เออทำไมลูกปลาดำ
หลังสอนอนะ
ใครมึงลูกใครไอสัตว์ไม่ให้กู
โดด สียิ้มบ้างมุมปงมุมปากหน่อยนึง
เฮ้ยไม่จับผมไม่ได้เลยเว้ย
อะไรนะ
ทำไมไอเต้รอดอ่ะไอเต้
ใช่
มันจะจับผมไม่ได้เลย
รอดเหรอ
รอดพี่เต้อยู่ในตู้
โอเครู้เรื่อง
มันขับไล่ผมแบบ เจอผมไล่อะพี่ตลอดเลย
ฮัลโหลครับในวอตอนนี้ครึ่งหนึ่งแล้วนะ 21,700,000แล้ว
พี่อยู่ไหนอะเดี๋ยวผมลากไปหาพี่ดำ
อืม
เอฟตินเออแล้ว
หมดแล้วปะ
เหลือจากาจี้
เอ้ยเหลือเคสหนึ่งวิต้ากับจักรจี้
จี้ ปื๊ดอยู่ในตู้อยู่ไหมปื๊ด
จ้า
เช็คหน่อยกี่คนแล้วอะที่อยู่ในตู้แล้วออกมาออก
ห้าคน
กี่นาทีอะที่เอาแบบช้าสุดอะ
ผมช้าสุดเร็วเร็วสุดคือผมคือ5
เอ้ยเร็วสุดอะ
นาทีพี่
เอฟแลนด์วะ
เนี่ยมันจะดักแลนด์นะเว้ย
อยู่แล้วพี่มันเอาเพิ่มอยู่แล้วอะงั้นแม่งก็เอา
ไม่เป็นไรถ้าผมออกไป ผมจะไปเป็นตัวล่อให้ก่อน
ผมว่าตอนนี้เราทำงานโดยกับสภาปื๊ดบอกในตู้ข้อความมาหาผมลุงพี่ก๊อตไว้ได้ปะแบบสามคนอะ
ได้ครับพี่ รอไป
ไม่ก็ออกมากดจีแดงเลย
มันอยู่แถวหน้าสอนออยู่ตอนนี้
ออกมากดจีแดงก็ได้นะ
กดจีแดงใช่ไหม
กด
ใช่ออกมา
ไม่หมาย
คิวไหม
แล้วกดจีแดง
ถึงว่าถ้าโดนเขาหรือกดจีแดงหรือว่า
ถ้ากดคิวเนี่ย
โดนเขาถ้าโดนเขาจดจีแดงถ้า
ถ้าออกมา
เดี๋ยวถ้าเขาเจอเนี่ย
ไม่โดนถ้าไม่โดนก็คือส่งจีปกติส่งจีผ่านโทรศัพท์มา
เราจะซวยนะเราบอกว่าเฮ้ยผมเห็นแขนโผล่เห็นหัว
โอเคได้โอเคได้
ตอนนี้
โผล่ครับ
22 ล้านนะ
โอเคครับพี่รู้ 22,200,000แล้วครับ ยังอยู่แลนด์แดงอยู่ครับตอนนี้
โอ้ดูบินใส่เหี้ยเลย จีโน่มันไม่นอนเหรอโลก
ไม่ได้ยินเสียงอะไรแล้วพี่แบบเงียบมากอะ
normal มีโอกาสขับผ่านแล้วได้ยินถามจริงไม่ได้ยินจะบ้าเหรอขับผ่าน normal ขับผ่านแล้วได้ยินเกินไป
ไปยัง เปิด
ครับพี่ว่าไงครับพี่
ในตู้เป็นไงบ้างในตู้เป็นไงบ้าง
จะออกยังจะออกยัง
ผม3 นาทีผมออกครับพี่ในตู้กำลังล่าเริงเลยยืนคุยกันสบายใจเฉิบเลยพี่
โอเค อ่ะกู whisper ให้เลย
ไม่มีเลยพี่ก๊อตเงียบเงียบโคตรๆอ่ะ
แย่แล้วมั้ง
เออ เราอ่ะในวอลอ่ะใครไอ้นี่เราครบเวลาแล้วไปนอนได้เลยนะ
เดี๋ยวรอช่วยเคสสุดท้ายพี่ไม่เป็นไรให้
นี่นะผม
น้องเข้าสองทีแล้วนะ
ไปนอนก่อน
บอกอันนี้นะผมบอก
เล็กน้อย
คนในตู้ไปแล้ว
อย่าให้กูเห็นมึงร้องอีกนะไอติน
ผมบอกในตู้ไปแล้วนะบอกว่าถ้าเกิดใครออกไปเจอเขาอ่ะให้กดจีแดงแต่ถ้าไม่เจอเขาให้ส่งเบอร์ให้เอ้ยส่งจีให้พี่สกอตลุงคิมพี่ไว้แล้วก็พี่ดำแต่ผมเสริมไปอีกบอกว่าพี่ดำเนี่ยน่าเป็นคนที่ไม่ต้องส่งให้ที่สุดให้ส่งหาคนอื่นแทน
ถูกไอ้ไว้มึงจำประโยคที่พี่บอกมึงได้ปะว่าอย่าให้กูไปกลุ่มใหญ่
เป็นกันนะ
เข้าใจพี่รู้
มึงรู้ยังว่ากูซวยแค่ไหน
ตามนั้น รู้ ตามนั้นอ่ะพี่
มึงคิดดูมันอยู่เป็นชั่วโมงอ่ะ
ค่อยพูดพี่ช่างมัน
ไม่สวยธรรมดา
กูไปไม่ถึง2 นาทีวงแตก
เฮ้ยผมติดไอ้เปิร์ดอุ้มอ้วกเลยเปิร์ด
ไม่สวยธรรมดา
ไอ้เหี้ย
เออ
เฮ้ย
รอแถวพวกแรนดำพวกอะไรอย่างงี้เนาะ
ผม1 นาที 30 วิออก
พี่เปิด ไม่ออกแลนฟ้าบ่อยจัดเลยนะโคตรบ่อยเลยอะแลนฟ้าเนี่ย
ผมไปครึ่งชั่วโมงอ่ะยืนรอยาวๆเลย
จริง
ไม่มีปัญหา
เมื่อกี้ที่ไหนแว่วๆ
เร็ว
ฟอร์มพระเอกคืออะไรอ่ะ
เหม่อแป๊บ
เชี่ยเสียวหลังๆเลยวะ เมื่อ1 ชั่วโมงที่แล้วพี่พิมพ์บอกเดอร์ไปตอนเดอร์ส่งกลุ่ม G ส่ง G กลุ่มใหญ่มาพี่บอกว่าอย่าให้พี่ไปเลยถ้าพี่ไปสวย <laughs> แล้วก็สวยจริงๆ
แลนดำโป่งไม่เห็นอะ
เปิดกี่วิวะ
เอิร์ธ
ผม20 วิครับ วิครับ
เอาว่าโอ้ยแลนฟ้าที่เห็นคนลงแต่แลนฟ้าวันเนี้ย
ถ้ากูเงยขึ้นไปแล้ว
ห้องเนี้ย
ผม 10 วิครับ
เจอฮาเลย
วีนะผมกินยาวิ่งแล้ว ต่อแล้วครับ
ที่ไหน
แลนเหลืองตรงสระน้ำแลนเหลืองครับพี่
ไม่เหลืองเลยเหรอ
โลจิเทคพี่จำได้ปะ ตรงแรกแฟชั่นพี่
ไปแช่ตู้เย็นให้ป้าหน่อย
ตรงแรกแฟชั่นเอางี้ดีกว่าตรงแรกแฟชั่น
ปื๊ดเดี๋ยวปื๊ดส่งเจพี่หน่อยเดี๋ยวพี่ไป
แช่ตู้เย็นให้ป้าหน่อย ตู้เย็นคนไหนล่ะ
ชิวชิวชิวไม่มีใครอยู่เลยเดี๋ยวผมส่งจีให้
เออส่งเจพี่แล้วหาผู้แอบเดี๋ยวเราไปรับ
พี่รู้เรื่อง
ต้องจีโน่บ้าง
ไอ้ยวิ่งใต้ไฮเวย์ดิวิ่งไอ้ไปรับใต้ไฮเวย์ดิไอ้ใต้ไฮเวย์แลนเหลืองอ่ะ
ปื๊ดมาใต้ไฮเวย์
แล้วก็โดดลงข้างหลังอ่ะ
บ้านแรงหาหน้าผมไปได้อยู่
ใช่ใช่หลังบ้านแรงอ่ะหลังบ้านแรงอ่ะ
เออใต้ไฮเวย์
ได้ผมโดดได้เนี่ย ไอเวลเหลืองเลย
ใช่ปะ ต้า
ยังไงบ้าง
ไฮเวย์ไฮเวย์ขึ้นมาแรง
ปื๊ดพี่ถึงปื๊ดพี่ถึงตรงไหน
อะไรพี่ลงมาไฮเวย์อ่ะด้านล่างเลยอ่ะ
เนี่ยไฮเวย์แล้วเนี่ยพี่ไฮเวย์แล้วเนี่ย
นี่พี่ตรงมาพี่ตรงมาพี่เจอผมเองตรงมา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 
โอเคเห็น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  ขึ้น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 
กลับไปแลนด์เหลืองอะนะข้างแลนด์เหลืองอะ
ผมได้ปืนแล้วพี่
เหลือใครอีกเหลือเคสใครอีก
มันต้องอยู่อีกถึง ตี 5:30อ่ะแล้วจักไอ้จักกับพี่เบต้า
เรือจักรเออจักรวิต้าโอเค
โอเค มีรถมาจอดข้างหลังกูได้ยินเสียงสัมผัสได้ มันดับเครื่องอยู่กำแพงข้างๆเนี่ย แลนขาว
โอ้ยบ้านเราดีว่า
ไอ้ตึกปูนปิดนะ
ลุงออกมาเลยลุง
อ๋อเขามาทำงานใหม่
ลุง
ไม่กลัวแหละวะพี่ดาว
กำลังออกไปกำลังวิ่งออกไปกำลังวิ่งออกไป
กูได้ยินเสียงตอกตะปูอยู่ตึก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 
<laughs> คือกลัววะ ตอนนี้หล่อนเนาะ
ให้ให้พาปืนไปเปิดรถดีวะปืนจะเปิดรถไหมล่ะ
เสร็จละเสร็จละ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมค่อยใช้บริการรับส่งสบายทีนึงเดี๋ยวเด็กเงียบๆก่อนสักแป๊บนึง
โอเค
แอบ
ใช่ผมแอบไปก่อน
รอตอมอก่อนก็ได้เออ
ช้าสุดกี่นาทีวะปืนแล้วใครอีกนะคนหนึ่งอะ
ช้าสุดคือไอเวสตินอ่ะไอเวสตินมึงในวอลมึงถามดิ
ไม่เร็วเอาโทษเร็วสุดพูดผิด
พี่เต้ มาวินเดอร์เอนดูเต้นี่รายชื่อนี้
มีเสียงรถซิ่งขับผ่านตอนนี้ อยู่แลนขาวหนึ่งคัน คาดว่าน่าจะเป็นคู่อริ อันตรายมาก
ซิ่งมีซิ่งขนาดไหนพี่
ๆซิ่งแบบผ่าน
เครื่องร้อนพี่บ้าเครื่องร้อนพี่บ้าถ้าเสียงไวๆกว่านั้นอะ
ผ่านไปเลย เครื่องร่อนเครื่องร่อนไม่มีเสียงเครื่องร่อนไม่มีเสียงเครื่องร่อนเสียงเงียบๆเนิบๆ
ผมว่าไอ้เครื่องร้อนมันเสียงเงียบๆเงียบๆปุ๊บแล้วอยู่ๆมันมายิงพี่เลยอะมันลาแบบเงียบๆอะ
ถ้าเต้ออกแลนแล้วไม่เจอใครเดี๋ยวผมไปรับเองนะถ้าสมมติว่าเจอเต้กดจีนะ
ไม่มันจะมีนี่ จะมีรายชื่อเป็นพี่มาวินพี่เดอร์เอ็นดูแล้วก็พี่เต้นี่รายชื่อนี้แล้วก็เป็นในเวสติน
เอาก่อนใช่ปะ
ใช่ใช่เป็นพี่มาวินก่อนพี่มาวินจะออกหลังผมมัน13 นาที
อยากโดนอุ้มชิบหาย หากูให้เจอทีวะ
เออแยะ
อยากโดนอุ้มชิบหายดิ
แต่เอตัวเอง
กูบอกเลยนะถ้ากูแอบอยู่ตรงนี้แล้วกูโดนนะ กูยอมอาวุธหายหมดตัวเลยมึงจำคำพูดกูไว้
แลนม่วง
กูยอมอาวุธหายหมดตัวจริง
ดักคนออก
พี่ดำ
มันน่าจะดักคนออก
ไม่มีบูเหรอ
มีบัวมีแต่หมายถึงว่าถ้าสมมติว่ามันเจอกูตรงเนี้ยกูยอมอาวุธหายหมดตัวเลย
เดินไปเดี๋ยวหายจริง
จริงพูดจริงแต่ตอนนี้มีเสียงปืนดังลั่นแล้วครับที่แลนข่าวยังไงฮะใครโดนครับ2
หายถ้าหายจริงอ่ะ
นัดเมื่อกี้
ไล่ผมไล่ผมไล่ผม
อ๋อโอเค
8 OC มันไล่ผมอะพี่ แต่มันขับเหมือน C8 Oreo อะพี่
แต่อันนี้พูดจริงนะถ้าสมมติว่าพี่โดนในตรงนี้ที่แอบอยู่อ่ะ กูยอมเลยกูยอมอาวุธหายหมดตัวมึงจำคำพูดกูไว้เลย
ผมส่งจีให้มันเอาปะ
มึงรู้หรอกูอยู่ไหน
โอเคมัน
ไม่รู้
โพสต์ดีกว่าพี่ดำแถวแลนขาว
บอกมันบอกว่าแลนขาวแลนพี่ดำอยู่แถวแลนขาวหาเอาเอง
ทำไมวะ
เปิดกัน
โซโลโซขับผ่าน โซโลโซ OC อยู่แลนขาว
ผมมันแพ้ผมใช่ปะ
Yes นะ
เฮียจักไปมันเอาไอ้จักไปไหนแล้ววะแลนม่วงปะ
ล่าสุดแลนม่วงพี่
ได้เลยนะใครครบครึ่งชั่วโมงแล้ว
เหงาว่ะพี่มาตีแบดกับผมปะ
ไอ้จักที่ถ้าสมมติไอ้จักเข้านะมันก็ไม่รอแล้วคอยจักมันก็นู่นอะ
ชิบหายข้าวจะหมด กูยอมอดข้าวตาย
กินกับเดอร์ออกพร้อมกันนะ ในวอลอ่ะพี่ก๊อตผมพี่ดำยังไงดีมันมีสามคนพร้อมกันเลยอ่ะแบบตึ๊บพร้อมกันอ่ะ
กี่นาทีอ่ะ
ไอพี่ดำเขาอยู่ไหนอะเขาแอบอยู่เลย
พี่แลนขาว เนี่ยเดี๋ยวพี่เอาจะออกไปเบิกรถละแต่พี่มีกลิ่นว่าถ้าพี่ออกไปพี่โดน
ว่ามันดักอยู่พี่ใจเย็นอย่าพึ่งเลยพี่ จริง มันวนยิงขนาดนั้นอ่ะ
กลิ่นมันแรงกลิ่นมันแรง
แฟนข่าวเขาดักอยู่แล้วอ่ะ
พี่กำลังมองอยู่ 1 2 3ปึ๊บ ปึ๊บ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 
เคสขึ้นไอ้เหี้ย ผมเป็นกำลังใจ
มันอยู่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 
ทำไมดีเดี๋ยวพี่เป็นห่อนะ
<laughs> มันอยู่ตรงไหนพี่
อย่าเป็นแหนมเพิ่มนะพี่
มันอยู่แถวๆโซนงานร้านอะ ยังอยู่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 ผ่านลงล่างแรงขาวแล้ว
แต่ตรงแลนตรง ไปได้ละ ไม่ใช่มันไม่ใช่เหรอพี่ แต่ในแลนเงียบนะ
อาจารย์เอตัวเอง หยอกหยอกหยอกยัง ไอ้เชี่ยตรงนี้มันจะล็อกทำเฮียอะไรวะเนี่ย
แต่ในแลนเงียบนะพี่แลนขาวอ่ะ
เอาเลย6 โมงก็ได้อยู่ชิว
พารถจะนี่พารถยังนี่
ไอ้เฮียนายกมึงลืมเอาสคริปต์ออกมาไว้สัตว์แอดมิน มึงล็อกทำไมเนี่ยตรงนี้มึงบ้าปะเนี่ยอู่ก็ย้ายไปแล้วไอ้เฮีย ตอนนี้ข้าวพี่เหลือประมาณ
ไป
3%
เฟิร์ส
จำพี่จำบ้านพึ่งน้อยได้ปะ
น้อย
เออที่มันจะอยู่ของมันจะอยู่ข้างฝั่งข้างๆแลนน้ำตาลอ่ะ
เพิ่งน้อยทำรังแต่พอตัว
เออพึ่งน้อยอ่ะพี่จำได้ว่าบ้านพึ่งน้อยที่มันอยู่ข้างๆแลน้ำตาลเลยอ่ะ
ตึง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  ตึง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 ตึ
อ่ะจำได้จำได้
<laughs> ผมอยู่ข้างในนั้นผมอยู่ในถ้ำ
ง เจอเดอเดอเจอเดอเดอ
ข้างในน้ำตาลมันบ้านไข่ไหมเหรอ
เจอเดอ
ไม่ใช่บ้านไอ้นี่บ้านไข่มันอีกหลังหนึ่งพี่
เคยดู Mission Impossible ป่ะน้อง
เออเนี่ยพึ่งหน่อย
น้อยบ้านพึ่งน้อยตัวเนี้ย
ตึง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  กูต้องถึงตู้แดงกูจะได้ข้าว
นิดเดียวนะนิดเดียวนะนิดเดียวเลยอ่ะ
คือพี่เอาชีวิตไปเสี่ยงเพื่อข้าวจานเดียวเหรอ
แม่กูจะตาย 3เฮ้ยให้สัญญาณดิ
ไม่แล้วถ้าเกิดท้ายรถพี่มันไม่มีข้าวอ่ะ
มีกูเก็บไว้กูรู้
อ๋อโอเค
ให้สัญญาณ
3 2 1ไป
โอ้ยกูโดนเออโอ้ยกูโดนมาเดี๋ยวสักพักนึง
เฮ้ยเหี้ยใครอ่ะ
อะไรพี่เร็ว
ตกใจหมด
ตกใจอะไรพี่
ฮะมีเทระยำด้วยเหรอ
ใช่ใช่ไหมเนี่ย
พี่ดำจะเบิกรถไหมผมพาเบิกวัดโซนพี่อยู่ไหน
พี่อยู่แลนขาว
ออกมาฉีกออกมาทางขายยาตรงร้านหอยได้ป่ะพี่ไม่ได้หมุนนะพี่ปั๊มหอยอ่ะ
กินข้าวอยู่กินข้าวอยู่
กูสดเลยกูสดเลยมากูสดเลยมาเดี๋ยวกูเก่าให้ดูมา ไอ้เหี้ยนักเลงใครเขาแอบกันกูถามจริงเหอะ
พี่ให้ผมมารับพี่ปะล่ะ
กูเนี่ยนักเลงนักมวยชกได้หมดทุกไฟท์
ผมขับรถเล่นอยู่
รู้เปล่าว่าก่อนไอ้แจ็คโดนห่อไอ้แจ็คโทรบอกผมว่าไง
ว่าไง
ไอ้เนี่ยผมพร้อมละ
ตอนพี่กอนรับพี่ดำยังพี่
สก๊อตเลย
พี่ดำยืนอยู่หน้าแลนด์เนี่ยมึงมารับเขาดิ
ไม่ต้องมาพี่เก็บรถเข้าแลนไปแล้ว
พี่พร้อมชนเลย
พี่สดอยู่แล้วไอ้เหี้ย
ของจริง
ใครเก่าก็มาเลยมากูกระพงพร้อมชน
กำลังทวิตเลย
ยิงทำไม
อันนี้เอาจริงจังหรือยังไงเนี่ยผม
เนี่ยพี่อยู่ในแลนเนี่ย พี่อยู่ที่แลนเนี่ย
ไม่ก็ให้ผมไปรับถูกไหม
ไม่ต้องรับไม่ต้องรับรอช่วยเพื่อนเลย
โอเค
เฮ้ยมีนาโนมีนาโน
เฮ้ยเอา
เป็นไงเอลพิวจัดเป็นไงเอลพิวจัดเป็นไงเอลพิวจัดเป็นไง
ขึ้นรถเร็วขึ้นรถ
เอลพิวจัดเป็นไงเอ้ยแล้วมึงถ่ายทำไมอ่ะ
ไปเร็วพี่ดำ
เจอกันนะเจอกัน
แล้วมึงรถเร็ว
กูสดมาเด้ไอ้เหี้ยมา
พี่เอาดี
เออจริง ไอ้เหี้ยทำตัวให้เหมือนผู้ถูกล่ามาดิมา ไอ้ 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 อย่างเด้งไอ้
โคตรเนเจอร์กีฟเลย
เราเห็นภาพเลยว่ะเป็นไงวะพี่
มึงรอเลยอีกไม่นานมันมาหิ้วพี่ดำแน่
ไอ้
โคตรเนเจอร์กีฟอ่ะ
ไอ้
เดี๋ยวได้กีฟแน่ล่ะ
มันมีรูปไหนบ้างวะ
พี่ดำพี่ทำอะไรสภาถาม
มันเหนื่อยมาเยอะแล้วน้อง คนเราต้องรีแลกซ์เว้ย
อีก7 นาทีก็ห่อไม่ทันแล้วนี่
ปับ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  โอ้โห
กูเอง
มาแล้วมาแล้วตามคำนัดมาแล้ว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  พี่โดนแล้วพี่โดนแล้ว
ยิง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 
เฮ้ยเอาไม่เห็นตัว
ไม่คือเขาไม่อยู่แล้ว
คืออะไรนี่
อยู่ยังกดวออยู่เลย
ป๊าป๊าทำอะไรป๊าป๊าว่างอะดิ
เอาไงเอ้ยเขาตายแล้วกูจัดให้แล้วมึงยังไง
พี่เอ็กเล่นเลย
ห่อเลยห่อเลย
แล้วกดจีดำ
เช้าเลย น้อยให้เขานอนพร้อมเราอ่ะ
แม่งเบียวเหี้ยไอสัตว์
แล้วพี่เอ็กเอาเลย พี่เอ็กบอกว่าพี่เอ็กจะสานต่อ
อยากแก้ไม่ได้ไปเข้าคุกบ่อยจังเลย
อย่างงี้นะ
ก็แย่แล้ว
ผมคือผู้เสียสละให้กับน้องๆผมจะบอกให้
ตอนเช้าเลย
ของไอ้แรงไก่หมอเลยประมาณกี่นาที
6 นาที
เด็กถ้ามึงจะอุ้มมึงต้องพากูไปเอากระสุน
เบียวแปลว่าอะไรวะ
ไอ้แรมเป่าอะไรแรม
ความหมายมันแปลว่าอะไรวะ
151
มีคนเดียวเหรอ
เต้นอยู่เลยเนี่ย
หาแม็กก็พอได้อยู่เดียว
ไอ้นี่มันหลุดข้อเหรอ
ไอ้เหี้ย
หลุดข้อเหรอ
ไม่รู้เต้นอยู่ในป้อมยามเลย
หลุดโซน
พี่ดูในทวิตที่เขาโพสต์ก่อนอันนี้แล้วว่าเขาเต้นอยู่ก็เลยมา
ใช่ไงก็เห็นในทวิตนั่นแหละไอ้เหี้ยกูเลยให้
ควายไอ้เหี้ยนี่ควายไม่ได้แอคนะควายไอ้สัตว์
มา
แม่งเต้นท่าคิมิอัพด้วยแม่ง
มีพวกนะมีพวกนะ
ผมรีแลกซ์อยู่
มึงเอาไม้กูเอาได้จังหวะเนี้ยถ้ามึงก็ไปนี่
ไม่กดจีไหนมันนะ
ไม่ผมตามใจแล้ว
เคสนี้ไม่ต้องสนใจนะเอาไอ้นี่ตามที่เราคุยกัน
เออ
ผม
ไอ้
เต็มที่
บนไอ้เนี่ยไอ้นี่มันไอ้ของกูมันไอ้เนี่ยพกอะไรนะพกบูผิดอ่ะ
เออใช่ใช่
ไม่แต่ผมอยากรู้ว่าเบียร์มันแปลว่าอะไรวะ
ก็เอาไอ้เหี้ยไม้เนี่ยให้หายแล้วก็นี่ก็ว่ากัน
ได้
เบียวมันแปลว่าอะไร
ผิดมันไหววะไอ้เหี้ย
มันหลอน
เบียวแปลว่าอะไรอ่ะ
แก๊งไอ้เหี้ยนี่มีแต่คนหลอนๆแต่ไอ้เหี้ยนี่พกบูผิดไอ้สัตว์นี่ไปยืนเต้นแล้วโพสต์ลงทวิต หลอนอะไรวะ
ไม่เว้ยกูเหนื่อยแล้วกูง่วงเลยตอนเนี้ยกูไม่อยากตีตำรวจละกูเบื่อ กูหิวข้าวหิวทุกอย่าง